การติดเชื้อมันเริ่มเป็นขาขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เป็นการทรงตัวในระดับสูง แล้วก็กังวลกันว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่แหละอาจจะมีการติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขณะเดียวกันในการติดเชื้อขาขึ้นเนี่ยมันมาพร้อมกับช่วงเวลาที่มีการผ่อนคลายมาตรการกันเพิ่มมากขึ้นด้วย อย่างหลายจังหวัดภาคเหนือตอนนี้ก็ยังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ แต่สำหรับเชียงใหม่ผ่อนคลายมาตรการเป็นจังหวัดสีฟ้ากันทั้งจังหวัดแล้ว นั่งดื่มแอลกอฮอล์กันได้ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา ตอนนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะคึกคักทีเดียวค่ะ ร้านอาหารที่เชียงใหม่เริ่มกลับมาคึกคักหลังจากที่สบคปรับให้เชียงใหม่เป็นพื้นที่สีฟ้าครอบคลุมทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอค่ะ ร้านอาหารต่างๆจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็นั่งดื่มที่ร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบสาม นาฬิกา ภายใต้มาตรการควบคุมป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัด การผ่อนคลายเนี่ยมีผลมาตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนแล้วนะคะ ก็ทำให้บรรยากาศร้านค้าต่างๆ เริ่มเปิดรับลูกค้า เริ่มมีเม็ดเงินหมุนเวียนมา หลังจากต้องหยุดมานานกว่า สอง ปี ตอนนี้ใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ผู้ประกอบการคาดหวังกันว่าจะมีรายได้เพิ่ม และจะกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวได้ แต่สำหรับที่อุตรดิตถ์ค่ะ เมื่อวานมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีก สอง คน เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำศพไปฌาปนกิจทันทีญาติที่ไปร่วมงานและมีความเสี่ยงสูง หลังจากฌาปนกิจศพก็ต้องให้ตรวจ เอ ที เค ถ้าเกิดว่าไม่พบเชื้อก็ยังต้องกักตัวต่ออีก สามถึงห้า วันเพื่อความปลอดภัยค่ะ สุโขทัยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ทำให้พระครูพิสารสิริวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร และเจ้าคณะตำบลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ผู้ก่อตั้งโครงการพระเยี่ยมโยมนำอาหารนำสิ่งของจำเป็นไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ต้องกักตัวรักษาอยู่ที่บ้าน เพราะว่ามีความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือค่ะ
จะพอหรือเปล่า นะถ้าพอเดี๋ยวจะโทรไปบอกปรากฏว่ามีญาติโยมมาถวาย ตอนแรกไม่พอ นะไม่ครบ พอประกาศไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าโยมมาช่วยก็เลยครบได้ตามจำนวนที่ ทางท่านนายกขอมา ทั้งสามสิบชุดนะไข่ก็สามร้อยฟอง นะพอให้บ้านบ้านละสิบฟองมีทั้งน้ำมันมีทั้งไข่มีทั้งนม
ที่นครสวรรค์นางพรเพชรเขมวิวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อติดตามสถานการณ์และพิจารณามาตรการป้องกันและควบคุมโรคในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ มีการนางวางแนวทางมาตรการจัดกิจกรรมทางสังคม หรือว่างานที่เป็นพิธีการตามประเพณีนิยมไว้สามด้าน ก็คือสถานที่จัดกิจกรรมเนี่ยจะต้องมีอากาศถ่ายเทดีไม่หนาแน่น ผู้ร่วมกิจกรรมก็ต้องผ่านการฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มการแสดงบนเวทีต้องมีสัดส่วน หนึ่ง คนต่อ สี่ ตารางเมตร ผู้แสดงบนเวทีก็ต้องผ่านการคัดกรองเช่นเดียวกันค่ะ